สวัสดีค่ะ เรามาดูการใช้คำถามที่ให้ตอบได้แค่ใช่และไม่ใช่นะคะ Yes or no questions เรียกว่าคำถามปลายปิดนั่นเองก็คือมีตัวเลือกแค่ yes or no รูปแบบของ yes or no questions นะคะ yes or no questions เป็นการตั้งคำถามที่ใช้ helping verbs helping ก็คือการกริยาช่วยนะคะ verbs คือกริยา helping verbs คือกริยาช่วย auxiliary verbs ขึ้นหน้าประโยคโดยคำตอบของคำถามประเภทนี้จะตอบได้แค่ yes หรือ no เท่านั้น โครงสร้างเช่น present simple do you usually do most of the cooking at home? ปกติส่วนใหญ่ทำกับข้าวทานเองที่บ้านหรือเปล่า ถ้าทำทานเองนะคะ Yes, I do. ถ้าไม่ได้ทำทานเอง No, I don't. I don't ย่อมาจาก do not นะคะ ตัวย่อก็คือ apostrophe t แล้วอย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ นี่คือกรณีที่เป็น present simple โครงสร้างที่เป็น present continuous Is he coming with us? เขาจะมากับเราไหม Yes, he is. No, he isn't. Isn't ย่อมาจาก is not นะคะ ดูเครื่องหมายคอมมาด้วยนะคะ นี่เป็นการใช้ present continuous การใช้ present simple คือ do หรือ don't นะคะ don't หรือ don't present continuous คือ is หรือ isn't ถามถ้าเป็น I ก็อะไรคะ I am you are เราก็ต้องกลับไปทบทวนการใช้ verb to be verb to have verb to do นะคะ Present perfect Have you ever made tough decisions under pressure? เธอเคยต้องตัดสินใจอะไรยากๆ ภายใต้แรงกดดันบ้างไหม ถ้าเคยก็ Yes, I have อันนี้เป็น present perfect จะใช้ have นะคะ I ใช้ have he has she has they have we have I you we they ใช้ have he she it ใช้ has นะคะ has have No, I haven't ย่อมาจาก I have not. Present perfect continuous Have you been cramming for your exams all week? เธอเคยอ่านหนังสือเตรียมสอบมาทั้งสัปดาห์เลยเหรอ นะคะ สัปดาห์หรือทั้งอาทิตย์เลยเหรอ Yes, I have อันนี้คือหมายคำว่า ตั้งแต่ตอนนั้นถึงกระทั่งตอนนี้ก็ยังอ่านหนังสืออยู่เป็นสัปดาห์มาแล้ว ก็จะใช้อะไรคะ present perfect continuous Yes, I have ใช่ ฉันอ่านหนังสือเป็นสัปดาห์มาแล้วเนี่ย อ่านหนังสือเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย หรือ No, I haven't นะคะ ย่อมาจาก I have not เช่นเดียวกัน he, she, it he, she, it ใช้อะไรคะ ใช้ has I, you, we, they ใช้อะไรคะ ใช้ have verb to have นะคะ นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆของนักศึกษาเวลาที่ทำข้อสอบรูปแบบของ yes or no questions ทวนนะคะ yes or no questions เป็นการตั้งคำถามที่ใช้ helping verbs หรือ auxiliary auxiliary verbs ขึ้นหน้าประโยคโดยคำตอบของคำถามประเภทนี้จะตอบได้แค่ yes หรือ no เท่านั้น สังเกตไหมคะ yes no แต่จะแยกโครงสร้างย่อยออกเป็น present simple present continuous present perfect และ present perfect continuous ขอให้นักศึกษาโชคดีสอบผ่านทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ